สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเจมส์นะครับจะมาเที่ยวนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกเมืองสองแควนั่นเองครับผมเขาบอกกันว่ามีงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ครับเขาตั้งชื่องานว่าพิษณุโลก Food Fest and Countdown ครับผมฮัลโหล วันนี้พี่แบงค์มาด้วยนะครับในงานของเรานะครับเขาก็จะเป็นแบบ feel งานวัดอะพี่แบงค์แต่แค่ว่าแค่มีแบบอาหาร แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ พวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ยของกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีดนตรีว้ายเขามีย้อนยุคด้วยทุกคน ลำวงย้อนยุค ต้องไปแล้วไหมต้องไป
ไป
แล้วไอ้ด้วยความที่เราชอบเสียงดนตรีด้วยสิครับ เราก็เต้นกับคุณแม่แบบยั่วๆไปเลยคุณแม่หมายเลขหนึ่งคือแบบว่าอายุมากแล้วแต่คือเต้นแบบฉ่ำมงมากทุกคนเต้นสู้ไม่ไหวเลยนะเอาดีๆ
ก่อนปีใหม่อ่ะเขาก็มีแบบว่าเหมือนให้คนมาขายของมีของกินมีของใช้มีเสื้อผ้าทั่วไปอย่างเงี้ยครับทุกคนเนี่ยถือว่าการมาพิษณุโลกครั้งเนี้ยดีมากเดี๋ยวเราไปหาของกินอะไรเด็ดๆดีกว่าว่าที่เนี่ยมีอะไรเด็ดบ้าง
ใช่เรามาอยู่ที่งาน
คือแบบอากาศอากาศดีด้วยแล้วก็แบบเย็นแต่ว่าตอนนี้หาอะไรกินก่อนคืออยากกิน
ใช่ เตง
ฮะ
อะไรข้างหลังอะ
เออลองลองลองดูดิ
ทำไมคนเยอะวะ
ไม่ไม่ไม่คือตอนนี้เราแบบลองลองกินชื่อร้านว่าเค้กไข่ไต้หวันลองไหม
ลองไหมเพราะว่าคนเยอะมาก
คนเยอะใช่ไหมดูดิ
ใช่ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ลอง
ลองเราต้องลองเพราะว่าคนทุกคน
แต่คือคนเยอะ คือคนเยอะ เวลาที่เรามา ดูก่อนดูเวลาที่มาก่อน สามทุ่ม
สามทุ่มสี่สิบเอ็ด
คน
คนจึ้ง
จะได้กินไหมวะ
เออ
ไม่คือจะลองใช่ไหมลองปะ
ลองเราต้องลองใช่
ลองดูว่ามันเป็นยังไง
เตง
ฮะ
แล้วคือตอนนี้หน้าร้านคือไม่มีของอ่ะ
<laughs> ไม่มีของอ่ะพอพอจะแวะคือไม่มีของเดี๋ยวลองถามพี่เขาดูว่าอีกนานไหม
ใช่
สวัสดีครับพี่ครับนานไหมอ่ะ ไม่นานใช่ไหม อันนี้ออกแล้วใช่ปะ ออกแล้ว ถ้างั้นถ้างั้นต้องรอเดี๋ยวรอ
โอ้โห จึ้งมาก ขนมเค้กเขาเด้งมาก เด้งแบบเวอร์ๆทุกคน เนี่ยเอามาให้ทุกคนดูเลยนะ
สวัสดีครับโอ้โหเห็นออกแบบออกไม่ทันเลยไม่ทันเลยอันนี้เจ้าของร้านใช่ไหมครับอันนี้พี่อะไรอะครับ
พี่ชายค่ะ
อุ้ยทุกคนอันนี้คือแบบเลียวมากเพราะว่าเจมาเดินผ่านมาแล้วเห็นคนก็ต่อคิวแล้วสามทุ่มกว่าคือลูกค้าเอาออกไม่ได้เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้มีรสชาติอะไรบ้างครับพี่สาย
ที่ออกมาจะมีตอนนี้จะเป็นฝอยทอง
อ๋อเหลือฝอยทองอันนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นรสชาติแต่ละอย่างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้คือพี่สายเจ้าของร้านทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวเราลองชิมอันที่มีอยู่เดี๋ยวเราลองฝอยทองดีกว่าเนาะเขาบอกว่าขายดีด้วยฝอยทองโอเคเดี๋ยวเราไปลองชิมกันเดี๋ยวผมซื้ออันนึงครับนี่ครับทุกคนได้มาแล้วนะครับก็คือเค้กไข่ไต้หวันนะครับอันเนี้ยเจมาจังหวะตอนที่พี่เขาเขย่าให้ดูด้วยก็เลยแม่งถ่ายคลิปยาวๆไปเลยเออมาแล้วแบบทั้งทีแล้วต้องแบบให้สุดแล้วเขาก็บอกว่าตอนเขาเขย่ามันเป็นอย่างเงี้ยเงี้ย อย่างเงี้ย มันเด้งอย่างเงี้ย มันเด้งแบบเนี้ย นี่ดู แกฝอยทองคือฝอยทอง
โอ้ย
หุยพี่กำลังร้อนร้อนมาก อืม พี่
รสชาติดี
อร่อยมากจริง
<laughs>
อันนี้จริงๆนะ ไม่ได้โกหก ทุกคนแวะก่อน อร่อยจริง
คนต่อแถวอีกแล้วครับทุกคน
คนต่อแถวอีกแล้ว จริง ตัวเองนี่ พี่ให้ชิม จริงๆ มาเร็วฝั่งนี้ จริงๆ ให้ชิม มาเร็วตัวเองชิม ชิม ชิม
ค่ะครับ เอาต้มฝอยทองเยอะ
เฮ้ย อันนี้แบบเยอะจริงๆนะ เจม อันนี้ซื้อกินเองแล้วก็ให้ทุกคนกินเอง มันอร่อยจริง พี่จาย
ค่ะ
ทำไมมันอร่อยอย่างเงี้ย
ใส่ใจทุกขั้นตอนเลยค่ะ
จริงมะ ก็คืออันนี้คือออกจากเตาแบบจากเตาเลยใช่ปะ
วัตถุดิบก็ดี ใช่ค่ะทำสดอบสดเลยค่ะ
ไปไหนแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปไหนคือเอาไปแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีออกออกตลาดนัดด้วยก็จะเป็นตู้อบอันนี้ค่ะ
อ๋อ จะเป็นตู้อบแบบนี้เลย
อบบนรถเลย
ก็คืออบบนรถเลยแก คือแบบเนี่ยมันถึงอร่อยไง ไม่ใช่แบบว่าทำมาแล้วมาวางใช่ไหมมันก็จะไม่
ออกบนรถร้อนๆเลย ใช่ค่ะ ขายร้อนๆเลย
เออจกกินกลางตะกลางถนนเลยนะครับตอนนี้ คือมันอร่อยจนหยุดไม่ได้เลยใช่ไหม
อร่อย
จริงเลยจริง ใครให้ฝากร้านหน่อย ฝากร้านหน่อย ฝากร้านหน่อย
ฝากร้านนะ เดี๋ยวเจมจะบอกแล้วกันว่าเขาไปขายที่ไหนบ้าง
แต่แต่ตอนนี้เขาอยู่ที่งานถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ
สามสิบเอ็ด อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีทุกคน ก็หาไม่ยากหรอกถ้าเดินมายังไงก็เป็นสองฝั่งอยู่แล้ว
ใช่
ดูร้านเขาง่ายๆเลยนี่เลยเค้กไข่ไต้หวัน เธอ
เรากำลังจะกลับ
กำลังจะกลับพี่เจ้าของร้านเค้กไข่เมื่อกี้
อ่า
บอกว่าน้องน้องอะไรนะเค้กไข่ไส้
ไส้ลาวาอยากให้ลอง
ลาวาเสร็จแล้ว เออ
อยากให้ลอง
วนกลับมา
ค่ะ
อยากให้ลองเหรอครับวันนี้ พี่เรียกดังมากนะไปถึงตรงนู้นแล้วย้อนกลับมา ตัวเด็ดเลยเหรอครับ
มันเป็นชีส
อันนี้คือไส้
ชีสลาวา
ชิลาวา อ๋อ อ๋อ อ่ะ ไหนๆก็เรียกกลับมาแล้ว อืมควันควันอะความร้อนอะ
ต้องลองแล้วไหม
ร้อนอะอู้ดูดิ ดูดิ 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 ดูดิแก
ลองลอง
อ่ะลองลองพี่แบงค์ดึงออกมาเลย งวบอืม เชื่อว่า step เดิมของเขาก็คือแป้งเขาเนี่ยนุ่ม
นุ่ม
เออ
อร่อย หอม
หอมชีสเหรอ
ใช่
ไหนลองสิ อืม เฮ้ย
<laughs> ร้อนนะ
อร่อยอ่ะ
ข่าวดีครับทุกคน ร้านเขามาขายที่จังหวัดพิจิตรด้วยนะ ทุกวันอังคาร ตลาดนัดคอนถมจังหวัดพิจิตรไปกันเลย